สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง Konhukhuay paruay ทุกคนนะครับ Konhukhuay paruay วันนี้จะพามาดูสิบหน่วยบนสองสูตรชนแล้วมานะครับเพื่อนๆก็ งวดที่ผ่านมาโหมีใครโชคดีมั้งครับผม ไปเน้นศูนย์หก กับศูนย์เจ็ด หนึ่งหก สามชุดนี้ให้เพื่อน ลืมไปศูนย์ห้าครับไม่ได้ ไม่ได้จับให้เพื่อนๆครับผมทิ้งห้าไปเลยชอบหกเยอะที่สุดครับ งวดที่ผ่านมาก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยครับที่ <coughs> เน้นให้ ไม่ถูกแต่ว่าสิบหน่วยบนหลักสิบผมเข้านะครับ หลักสิบ หลักสิบผมให้ศูนย์กับหนึ่งก็โอเคมาตามนั้นครับแล้ววันนี้เรามาดูสูตรสิบหน่วยบนสองสูตรก่อนนะครับ ซึ่งเป็นสูตร แรกของงวด วันที่หนึ่งเดือนแปดนะครับซึ่ง สลากรัฐบาลจะออกวันจันทร์นะครับ <coughs> ขออภัยครับ ครับ จะออกวันจันทร์วันจันทร์ก็ก่อนอื่นเรา มาดู สูตรก็เป็นสูตรเก่านะครับสิบหน่วยบนสองสูตรที่ผมลงให้งวดก่อนมันชนได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับผมก็วางไว้ที่หลักสิบก็มาตามนั้นนะครับ งวดนี้ งวดนี้ วันนี้เรามาดูกัน เรามาดูเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตร สูตรก็เหมือนเดิมครับ นี่ครับสองสูตรสูตรแรก สูตรแรกก็ตามนี้ครับหลักพันบวกหลักหน่วย บน ได้เท่าไหร่ก็มาเพิ่มทีละสามแต้มห้าสเต็ป อันนี้ห้าบวกสองนี่เจ็ด ก็เพิ่มไปอีกสามก็เป็นศูนย์เพิ่มอีกสามเป็นสามเพิ่มอีก สามก็เป็นหกเพิ่มอีกสามก็เป็นเก้า เจ็ดศูนย์สามหกเก้าแล้ว สูตรที่สองสูตรที่สองก็ หลักแสนบวกกันสามครั้งบวกด้วย หลักสิบบน บวกกันสามครั้ง หนึ่งบวกกันสามครั้งก็เป็นสามบวกด้วยหนึ่งบวกสามก็เป็น สาม สามบวกสามเป็นหกงวดนี้ก็ได้หกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปดเลขที่ชน เลขหกทางนี้มีไหมมีหก เลขเจ็ดมีไหมมีเลขเจ็ดทางนี้ เลขแปดไม่มีชนกันที่สองตัวครับ หกกับเจ็ดนะครับ หกอันนี้ก็ชนที่เจ็ด ชนหกเจ็ด ผล หวยรัฐบาลออกเลยครับสามหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหก ก็เข้าไปที่เลขหก เลขหกมาที่หลักหน่วยนะครับ เลขหก เหมือนจะไม่ชัดเลยครับ เลขหก แล้วงวดนี้ งวด หนึ่งเก้าหกนะครับ เราได้ นี่ครับสูตรแรกได้ห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ด สูตรที่สอง สูตรที่สอง สามเก้าเก้าสามเจ็ดก็ได้เจ็ดบวกเก้าได้หกเจ็ดแปด หกฝั่งนี้มีไหมครับไม่มี เจ็ดฝั่งนี้มีไหมมีครับเจ็ดชนกับเจ็ดแล้วแปด แปดก็ชนกับแปดนี่ครับแปดนี่เจ็ดนี่เจ็ด ชนกันสองตัวครับเจ็ดกับแปด ผล รัฐบาลออกแล้วครับสามหกหนึ่งแปดศูนย์เจ็ด เลขเจ็ดมาที่ หลักหน่วยครับ แปดก็เข้าไปที่หลักร้อยดูครับแต่เราหาสิบหน่วยก็แปดก็ยกไปเป็นหลักร้อยก็โอเค เข้าสองตัว แล้วงวดถัดมา สามหกหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดหนึ่งบวกเจ็ดได้แปดหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์คือสูตรแรก สูตรที่สอง เก้าบวกกับศูนย์ได้เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งเก้าข้างบนมีไหมไม่มีศูนย์ศูนย์มีครับ ศูนย์ก็คือนี้ แล้วเลขหนึ่งอ่ะหนึ่งวันนี้ไงครับหนึ่งมีครับ ชนกันที่ศูนย์กับหนึ่งผล ออกอะไรครับเก้าแปดหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งเจ็ดเลขหนึ่งเข้าครับเลขหนึ่งเข้าไปที่หลักสิบนะครับวันนี้ หนึ่งเข้าไปที่หลักสิบครับ หนึ่งมาหลักสิบ แล้วมาดูงวดล่าสุดที่ เพิ่งจะออกไปนะครับ เก้าแปดหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด สูตรแรกเราได้หนึ่งบวกเจ็ดได้แปดหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์เหมือนกันกับงวดที่ผ่านมาเลยครับแปดหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์แต่สูตรที่สองเราได้อะไรเก้าสามยี่สิบเจ็ด สาม ก็เจ็ดบวกศูนย์เจ็ดบวกสามได้ศูนย์ หนึ่งสอง ศูนย์มีไหมครับศูนย์ตอนนี้ศูนย์ ศูนย์ชนกันแล้วครับหนึ่งตัวหนึ่ง ชนกับหนึ่งนี่ครับหนึ่งบนหนึ่งล่างโอเค สองแล้วครับ สองไม่มีชนกันที่ ศูนย์กับหนึ่ง แล้ว ผลหวยงวดล่าสุดที่ออกอะไรครับ หกสองศูนย์ สี่ศูนย์ห้า เข้าไปที่เลขศูนย์โอ้ศูนย์กับหนึ่งซึ่งผมวางเลขศูนย์กับหนึ่งไปที่หลักสิบก็โอเคเลยครับ เลขศูนย์เข้าไปแล้วงวดนี้ล่ะ งวดนี้ทำได้ตัว นี้ครับหกสองศูนย์สี่ศูนย์ห้าเหมือนเดิมหลักพัน บวกด้วยหลัก หน่วยคือสูตรแรกได้ ศูนย์บวกห้าได้ห้า แปดหนึ่ง สี่เจ็ด ห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ด มาดูสูตรที่สองต่อครับ สูตรที่สองหกสามสิบ แปด หกสามสิบ แปดบวกด้วย ศูนย์บวกกันสามครั้งได้ศูนย์ก็ได้ แปดเก้าศูนย์ครับสูตรที่สอง เออมีชนไหมครับ แปด ข้างบนมีมีแปดแล้วครับหนึ่งตัว ตัวที่สองนะครับเก้ามีไหมเก้ามาหาข้างบน ไม่มีศูนย์ล่ะ ข้างบนห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ดอ้าวงวดนี้ เป็นไปได้ยังไงครับเพื่อนๆครับ ปกติจะชนกันสองตัวนะครับ สูตรนี้ ก็นี่ไง ดูสถิติสิครับ ชนหกเจ็ด ก็เข้าไปที่เลขหก ชนเจ็ดแปดนี่ก็สองตัวก็เข้าไปที่เลขเจ็ด แล้ว นี่ล่ะชนกันที่ศูนย์หนึ่ง เข้าไปที่เลขหนึ่ง งวดล่าสุดคือชนที่ศูนย์กับหนึ่ง เข้าไปที่เลข ศูนย์ งวดนี้ ชนตัวเดียวครับเพื่อนๆ แปด เลขแปดตัวเดียววันจันทร์จะมาไหมครับเนี่ยสิบหน่วยบนครับของเราจะอยู่หลักสิบหรือหลักหน่วยค่อยดูค่อยว่ากันอีกทีนะครับ แปดตัวเดียว ชนตัวเดียวนี่เสียวๆยังไงไม่รู้ครับ คือถ้าสองตัวเราพอมีตัวเลือกอยู่ครับแต่ว่า ตัวเดียวนี่ ตัวเดียวบางครั้งมัน มันเคลื่อนได้ครับ ตัวเดียว เอ่อ ตัวเดียวก็ ฝากพิจารณากันแล้วกัน สิบหน่วยบนอะวาง ตัวเดียวก็เอาตามสูตรนะครับเพื่อนๆถ้าถ้ามาตัวเดียวถือว่ากำไรนะครับงวดนี้เรา เราได้ไม่เยอะไม่ จับคู่กับตัวอื่นแล้วมันได้น้อยตัวมากครับ สน บน งวดวันที่เท่าไหร่หนึ่ง แปดหกห้า ก็คือเลข แปด อืมแปด x x แปด โอ้โห สูตรต่อไปเราก็ต้องหาตัวประกบมา ลองดูว่าจะมาตัวไหน งวด นี้ ออกวันจันทร์ เลข แปดเปอร์เซ็นต์ มาก็มี ก็มีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ ผมจะ คำนวณสูตร ตัวประกบมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ น่าจะมีตัวประกบที่มัน จำๆหลายตัวนะครับเดี๋ยวถ้าเรา มีตัวประกบมาสักสองตัวนี่ก็อืมก็ไม่เยอะนะครับถือว่างวดนี้ งวดนี้ตัวเล่นของเราไม่เยอะครับตัวเลือกไม่เยอะครับ ถ้าถ้าแปด แปดนี่มามาตามตามสูตรนี้คือถ้าสูตรมันเดินเหมือนเดิม ปกติมันจะชนสองตัวแต่งวดนี้มาชนแค่ ตัวเดียวเพื่อนๆลองแคปสูตรไว้ดูนะครับเนี่ย แล้วก็ลอง ทำตามผมดูว่ามันเข้าจริงตามที่ผมลงไว้ให้หรือเปล่าครับ แปดก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆพิจารณากันแล้วกันครับ เราค่อยๆเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆครับเหลือเวลาอีกหลายวันสิบกว่าวันครับ ครับท้ายนี้ก็ ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Konhukhuay paruay ด้วยนะครับผม เพื่อ ผมจะได้มีกำลังใจนำสิ่งดีๆมา ฝากให้เพื่อนๆได้ดูได้ชม ต่อไปนะครับหวย รัฐบาลของเราก็ บางครั้งสูตรก็มีเข้ามีหลุดครับ บางครั้งสูตรเข้าแล้วก็จับตัวไม่ถูกบ้างครับบางทีอยู่ที่ การเลือกของเราด้วยครับบางบางบางครั้งเราก็เลือกไม่ถูก ซึ่งสูตรที่ผม มีนะครับมันก็เข้ากันหลายสูตรครับแต่ว่าบางครั้งผมไป ตัดสินใจเลือกแค่ตัวเดียวไม่ได้เอามาสัก สองถึงสามตัวมาให้เพื่อนๆครับวันนี้จะพยายาม หาตัวเลือกมาให้เพื่อนๆแบบ ลองตัดสินใจเอง จะไม่สรุปเยอะนะครับคือบางบางครั้งผมสรุป แค่ชุดเดียวมันอาจจะไม่เข้านะครับ เพราะ เราก็ ไม่ สามารถรู้ได้ว่าหวยจะมา ตรงเป๊ะตามที่เราคิดไว้นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อน โชคดีกับการลุ้นงวดใหม่นะครับผม สวัสดีครับ